วันนี้มีผู้ติดเชื้อกี่คนนอ200 กว่าคนเนาะ <gasps> เป็นไปไม่ได้
ตัวเลขที่เราเห็นแล้วเราก็ใจชื้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเติม 5 ราย
อ้าว มีแค่9 คนเองเหรอ เราต้องอยู่บ้านเพื่อชาติ ไปล้างมือกันเถอะ เราต้องรีบไปแล้ว ครับสวัสดีทุกท่านและทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมBossggAFK นั่นเอง วันนี้เราจะมาโปรโมทมหาโปรโมทมหากาพย์โปรโมทหรือมหาโปรโมทก็แล้วแต่คนเรียกกันเนาะวันนี้เราจะโปรโมทช่อง บ่นนั่นเองเนาะก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยละกันเนาะเขาอุตส่าห์ขอผมโปรโมทแล้วเป็นอีกช่องหนึ่งของสายฟ้าBanKซึ่งเพิ่งเปลี่ยน โลโก้แบบตอนแรกมันไม่มีตาแบบนี้ใช่ไหมวันนี้แบบเปรี้ยวสายฟ้าBanKเป็น EXE ตอนไหนเนี่ยใช่ไหมเถอะ ก็ไม่มีอะไรมากเป็นอีกบัญชีหนึ่งของสายฟ้าBanKนั่นเองอ่ะ โอเค อ๋อหรือไป เดี๋ยวคลิปผมมาจากไหนนี่ ใช่ไหมเถอะเนาะไปต่อช่องต่อไปนะครับพี่น้อง ช่องต่อไปก็คือช่องEM ไปแล้วโอเค คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้โปรใครที่แบบ ผมไม่ได้โปรโมทเนี่ยขออภัยด้วยเพราะเนื่องจากผมหาไม่เจอ นั่นเองเหรอมันเยอะเกินไปนั่นเองเหรอ ต่อไปคือช่องสายฟ้าBanKนั่นเอง ใครๆก็รู้จักสายฟ้าBanKโอเค ก็อย่าลืมไปกดติดตามตรงนี้ด้วยละกันเป็นช่องที่ผมก็ติดตามตลอดเวลาเป็นช่องที่ collab กับผมครั้งคนแรกด้วยนั่นเองงอน ขอ collab อีกก็ได้นะแต่ขอเป็นวันเสาร์อาทิตย์ละกันเราบอลหาดูคลิปสั้นๆดีกว่าเอาคลิปนี้ละกัน โอเค มาโปรโมทกันเถอะ
กดไลค์กดติดตามสู่3ล้าน subscriber ไปกันกดไลค์กดติดตามสู่4ล้านไป ครึ่งทางแล้วนะทุกคน กดไลค์กดติดตามสู่5ล้าน subscriber ไปก่อน กดไลค์กดติดตามสู่6ล้าน subscriber ไป
เป็นคลิปรวมอินโทรคิโอปะ2 ล้าน sub ถึง5 ล้าน sub นั่นเองเอ้ยล้านตัวนี้ไม่มีรอเรือนี่ว่าลืมจ่าดอกเสียเรือทำไมวะ ช่างมันเถอะเนาะช่องนี้ทำเกี่ยวกับ แล้วแต่ช่องเขานั่นเองเนาะจากประสบการณ์ที่ผมดู ช่องเขาแล้วเนี่ยช่องเขาชอบทำเกี่ยวกับเกมนั่นเองเนาะ ซึ่งที่มาของช่องไม่รู้และผมคือผมอันนี้คือผมน่าจะลืมไปแล้วมั้งว่าช่องเก่าเขาเคยปินเพราะอะไรก็ไม่รู้ นั่นเองเนาะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มไลน์เนี่ยสามารถเข้าได้ทางนี้นั่นเองเนาะคือสายฟ้าBanKเพิ่ง คือผมก็มีกลุ่มไลน์ยูทูบเบอร์นั่นเองเนาะเป็นกลุ่มเล็กๆนั่นเองอ่ะต่อไป เป็นช่องของคนนำหมดแล้วเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิได้ข่าวว่ามีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือ โปรโมทช่องเราวันไหน น่าจะเป็น Discord ช่องอย่างเป็นทางการมั้งอ่ะผมก็จำไม่ได้ โอเคเป็นช่องที่จะตีได้ทุกเวลานี่เนาะซึ่งแต่ละคลิปก็ยาวเป็นชั่วโมงเลยนั่นเอง อะไรเดี๋ยว AV เพลงทำตามสัญญาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคุกตามหา <laughs> เอาดิเอางี้แล้วกัน เราจะโปรโมท1 นาทีเพราะเนื่องจากว่ามันต้องอีกเยอะมั้งนะเดี๋ยวขอดูก่อน อย่าลืมติดตามด้วย ถ้าเกิดผมโปรโมทไปแล้วก็ขออภัยด้วย <laughs> อย่าโปรโมทให้อีกอะคิดแง่ดีคิดแง่ดี ยังไม่มาอีกเหรอ ไม่มีเสียโอเค เอ้ยเอาเดี๋ยวเสียวลิขสิทธิ์ชิบเป่งเลยไม่กล้าเปิดแป๊บหนึ่งนะ โอเค อู้รอด
Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
เดี๋ยวแป๊บ อันนี้คือต้นฉบับเพลงใช่ไหม ส่วนนี้คือทำเองโอเคมีน่าจะไปขอเขาไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดู comment ก่อน อาจจะไม่สิแน่นอน อะไรวะไม่ get อาจจะไม่ อ๋อ get ละโอเคอาจจะไม่สิแน่นอน คือเริ่มงงงเยอะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอตัวเช็ค comment แป๊บนึงนะคือ comment นั่นเองเหรอโอเคดีประจัดละ น่าจะหมดแล้วแหละเพราะผมหาไม่เจอแล้วอ่ะ มาแจ้งกันอีกทีละ เอ้ย ปฏิหารไม่ใช่ปฏิหารแล้วอันนี้บักแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้BossggAFK 70 sub โดยไร้สาเหตุนั่นเองเหรอคือมันเดี๋ยว คือมันมีวันหนึ่งผมสมมติตอนนี้6 โมงแล้วนะไอ้ผมตื่นมาตี 5เพราะผม เอ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่ามันขึ้นเลขหนึ่งนานๆเดี๋ยวผมจะขัดใจนั่นเองเหรอ มันเริ่ม drop แล้วว่ะ โอเคเนาะคือผมก็แบบเปิดดูว่า มีผู้ติดตามกี่คนแล้วตอนแรกมันมี60นะแต่มันอยู่ดีพืชขึ้นมา70เฉยเลยแบบขึ้นมา10ขึ้นมา10 sub โดยไร้สาเหตุผมก็ยังงงอยู่นะ ตอนแรกมันมี71แต่มันมีผู้ติดตามคนนึงเขาลบไปก็ไม่ได้ว่าอะไรสงสัยคลิปตัวเองน่าจะแยกกันไปมั้ง อะไรพวกนี้เดี๋ยว จะไล่ไทม์ไลน์ให้ดูเลยนะอันนี้ค่ากราฟนั่นเองท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เพิ่มมาประมาณวันที่20อะไรนี่แหละ นี่ค่ากราฟเพิ่มขึ้นเฉย มันก็เพิ่มปกติอันนี้ต่ำ นั่นเองเหรอ พอเข้าถูกวันที่24ละเพิ่มมา6 sub เดี๋ยวจับได้ว่า มันตอนแรกมันมี60 sub นะแต่อยู่ดีเพิ่มมา10 sub งงเลย ผมยังงงจริงเว้ย เนี่ยตรงประมาณวันที่อะไรล่ะขอดูก่อนแป๊บ คือผมจะมี เนี่ยผมจะมีเขียนประวัติผู้ติดตามนั่นเองว่าตั้งแต่วันที่23เนี่ย คือน่าจะเป็นวันสักอย่างนั่นแหละเนาะวันที่23อยู่ดีขึ้นมา10 sub โดยไร้สาเหตุคือใน YouTube Studio น่าจะปักมั้งมันขึ้น6 sub เฉย เด็กอ่ะ ขึ้น6 sub เหรอเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่ง ตอนนั้นน่าจะมี65 sub มั้งท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วเริ่มไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมี60 sub หรือ65นั่นเองเนาะ โอเคใครขอโปรโมทอีกเข้ามาบอกกันได้นั่นเองเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดแชร์ก็ได้รู้แล้วก็ subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะถ้าคนคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจพอขอเสนอให้คุณมา comment นั่นเองกับ comment คือการแสดงความคิดเห็นนั่นเองเนาะสวัสดีบ๊ายบายขอตัวไปชิคช่องก่อนแป๊บนึงนะไม่ไหวแล้ว
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Come on, come on.